สวัสดีครับแฟนๆเส้นทางบันเทิงครับวันนี้อยู่กับผมบูมนะครับและบูมก็พาทุกคนมาอยู่ที่กองถ่ายละครเรื่องตุ๊กตาครับวันนี้จะมีฉากอะไรสนุกๆบ้างตามบูมไปดูเลยครับ
ถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นสำหรับละครเรื่องตุ๊กตา แม้ละครจะเป็นแนวดราม่าลึกลับ แต่เมื่อไหร่ที่นักแสดงแก๊งนี้รวมตัวกันนำทีมโดยพระนางของเรื่องอย่างบูมกิตก้องและแม็กกี้อาภารวมถึงรุ้งรุ้งลาวันและโอชาคริสต้องมีเรื่องมาแซวกันตลอด อย่างฉากนี้ที่กำลังถ่ายทำเป็นฉากที่สองหนุ่มบูมและโอ๊ตต่อยกันแย่งแม็กกี้ แต่ลองมาฟังพวกเขาจะเล่าว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ใช่ คืออย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่า
บ้านนี้เด็ด
ถูกต้อง เราก็โอ้ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องให้ช่วยห้ามหน่อย
เป็นตุเป็นตานะเรา
ก็มีการปะทะคารมกันนิดหน่อยแล้วก็แบบ ฮะอะไร
ตอนแรกเห็นเขาตีกันนะ แล้วเราต้องวิ่งไปแล้วเราไปเห็นในใจเราก็แอบนึกกลัวนะว่า ถ้าเขาเห็นที่เราเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายมาตีเราหรือเปล่า
ก็เราก็ไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วด้วยเราแบบนางเอกเขาชอบเราอะเนาะแต่ว่าเขาก็มาตามตื้อนางเอกเนี่ย
ใช่เหรอ
ชอบหรือเปล่าชอบผมแหละเขาก็จะมักจะพูดว่าเขามาก่อนนะเขานั่นเขานี่เขาทำงานที่เดียวกันเขาแบบสนิทกันอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า แล้วไงมาก่อนแล้วไงผมมาหลังผมดังกว่านะครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณไปดูหน้าบ้านผมไม่มีใบไม้เลย ผมเด็ดผมเด็ด ติดตามชมด้วยละครเรื่องนี้นอกจากความหลอนความน่ากลัวของพี่ลุงของตัวตุ๊กตาผีแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีแบบว่าเรื่องราวความรักแล้วก็รักสามเศร้ามีบูโอ้โหเรียกว่าครบรส พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับช่วงนี้นะครับบุมยังมีความสนุกจากละครอีกหนึ่งเรื่องให้ชมครับตามไปดูเลยครับ
เดินทางมาถึงครึ่งเรื่องแล้วสำหรับละครเรื่องปิ่นไพรความวุ่นวายในปางช้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนายหญิงปิ่นไพรเกรซพสิตาคอยตามแก้ปัญหาที่พ่อเลี้ยงคำกองก่อเอาไว้โดยมีเบนสันติราชอารักขาอยู่ไม่ห่างซึ่งนอกจากเบนจะต้องดูแลเกรซแล้วยังต้องคอยหลบๆซ่อนๆเวลาที่เจอหน้าหมูภูสนะอีกลองไปดูกันว่าเบนต้องอำพรางตัวยังไงบ้างค่ะ
คนที่ไล่ผมได้เนี่ยมีแค่นายหญิงคนเดียวครับคนอื่นไม่มีสิทธิ์ ว่าแต่คุณเถอะ ทำไมไม่กลับไปสักทีล่ะครับไม่เห็นแล้วครับว่านายหญิงของผมเนี่ยต้องการจะพักผ่อน
ผู้ชายเนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ คุณเนี่ย ไม่เคยดูแลผิวหน้าตัวเองเลยละสิหน้าเนี่ย ถึงได้หยาบหนาขนาดนี้
ขอบอกให้เล่นไม่สงสารผมเลยอ่ะบางทีก็แบบเนอเป๋บ้างไอผมก็ต้องมีสมาธิกับพี่เบนพี่เบนก็พยายาม แต่แกปิดหน้าแกไงแกจะยิ้มแกก็ยิ้มได้ไง
จำเสียงได้ก็ ว่าไงว่าไงครับผมอยู่ทางนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเรื่อยของเราเขาก็ผู้กำกับก็ชอบ <laughs> เขาก็เราก็เล่นปลอมตัวเยอะมากจนลืมจนจำไม่ได้แล้ว
มีความสนุกให้ได้ติดตามตัวละครแต่ละตัวก็มีความแบบ character ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยสนุกสนานแตกต่างกันไปในเรื่องเข้มข้นค่ะฝากด้วยค่ะปิ่นไพรค่ะ
ติดตามชมละครปิ่นไพรทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกานะคะ
วันนี้เส้นทางบันเทิงลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เพลงมันอาจจะยังไม่ดังเท่าไหร่ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
เมื่อกี้ตอนท่อนฮุกอะคือแบบเฮ้ย เคยได้ยินเพลงนี้จริงๆแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV